โอ้ยเนาะ ลมค่ะ ลมยังหนาวอยู่ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ สวัสดี ในยามค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาท่านไหนยังยังไม่ง่วงนะคะแวะมาพูดคุยทักทายกันก่อนเนาะ นี่นะคะ ท่านไหนยังไม่ง่วงมาแวะพูดคุยกันก่อนเลยค่ะมา มาจม จมไปเรื่อยนะคะเพื่อนๆเนาะจมเว้าน้ำจมน้ำบนน้ำค่ะ จมสารพัดเออ <laughs> สารพัดเรื่อง เออ มามาท่านไหนยังไม่เนี่ยยังไม่ง่วงก็แวะเข้ามานะคะเพื่อนๆเนาะ ก็มาพูดคุยทักทายกันนี่แหละค่ะจมไปเรื่อยค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาบ้านนี้นะคะเหมือนอะไรนะ เหมือนแสงแสงเทียนน่ะแสงเทียนกำลัง กำลังจะหมดทุกทีเลย <laughs> มืดมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จะทำไงได้ล่ะเนาะนี่ <laughs> เหมือนเหมือนเทียนกำลังจะหมดแสงจริงๆค่ะริบหรี่ริบหรี่ <laughs> มันมืดตื้อๆจริงๆ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> พาเวลา ยังหนาวอยู่เด้อพี่น้องคะยังหนาวค่ะ อากาศยังหนาวเย็นอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เย็นอากาศเย็น อืมเย็นจริงๆค่ะ ขออนุญาตกอดอกเลยค่ะเน้นเย็น <laughs> อืม เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนจะไม่ไม่ หนาวมากเนาะแต่พอ เออพอมายืนอยู่ตรงนี้นะคะรู้สึกว่ามันจะเย็นจริงๆค่ะ เย็นขึ้นเย็นขึ้นเลยเออเย็นขึ้นนี่เย็นลงเนาะเย็นลง ยิ่งดึกอากาศก็ยิ่งเย็นค่ะเพื่อนๆค่ะ มาก็มาพูดคุยทักทายกันสักหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ ดูก่อนนะคะอาจจะสักยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงแค่นี้แหละค่ะไม่ ไม่นานนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะ ตอนแรกเจ้าบ้านว่าจะจะนอนเลยนะคะนี่ ว่าจะนอนก็เอาเอาเอาสักหน่อยหนึ่งค่ะ <laughs> เอาสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็ก็จมไปเรื่อยนี่แหละเนาะเพราะว่าเอาทั้งอะไรนะจมสารพัดเรื่องนะจมสัพเพเหระไปเรื่อยนี่แหละ ตามภาษาผู้เฒ่ามักจม <laughs> จมไปเรื่อยเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ โอ้ยไม่รู้ว่ามีอะไรต่ออะไรเนาะเพื่อนๆนะคะ อืม นี่นะ นี่แหละ จ่มไปเรื่อยอะไรที่มันไม่สะดวกอันนี้เนาะเราก็จ่มไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ จ่มนี่หน้าจอก็เป็นอะไรก็ไม่รู้กดก็ไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่แหละจะทำให้เจ้าบ้านจ่มประจำนี่ก็หน้าจอนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะสวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆนะคะ ท่านไหนสะดวกก็แวะลงมาพูดคุยทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆมาพูดคุยกันก่อนนอนเนาะจะได้ทำทำความรู้จักกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ อ่าบ้านนี้ก็ชมรมอะไรนะเขาจะเรียกอะไรนะถ้าชมรมมันรู้สึกมันจะเวอร์ไปเนาะ บ้านอะไรนะสวกลุ่มสว <laughs> สวัสดีทั้งสิบห้าท่านค่ะ <laughs> สวนี่จะมักจ่มเนาะเพื่อนๆเนาะก็จ่มไปเรื่อยจ่มสัพเพเหระไปนี่แหละค่ะ เพราะเราเองเราก็ไม่ไม่ต้องมีอะไรเครียดเครียดนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องมีอะไรเครียดมีอะไรเราก็ คุยกัน แลกเปลี่ยนความความคิดเห็นกันอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสิ่งรอบตัวเรื่องรอบตัว เรื่องนี้แหละค่ะก็ชีวิตบ้านๆนะคะเพื่อนๆเนาะ มันก็มีอยู่รอบตัวเรานี่นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ถ้าเพื่อนสะดวกก็แวะเข้ามานะคะคอมเมนต์ลงมาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ นี่แหละบ้านนี้ก็จะมืดๆอย่างนี้แหละค่ะมืดๆ สวัสดีทั้งสิบสี่ท่านนะคะ โอ้ย จะมาหาอะไรกินสักหน่อยนี่อะไรดีนะ รู้สึกกินอะไรมันก็ไม่ค่อยอยู่ท้องเนาะ เมื่อเย็นนี้กินข้าวผัดไปละ สงสัยจะได้เบิ้ลมาม่าแน่ๆเลยค่ะเนี่ย สงสัยต้องเป็นมาม่าแน่ๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาเขียนมีอะไรก็เขียนลงมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ เขียนเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ รู้สึกดึกๆแล้วมันจะหิวนะคะเพื่อนๆค่ะ มันโหยโหยหิวหิวยังไงบอกไม่ถูกเนาะ สวัสดีทั้งหกท่านค่ะ มาเพื่อนๆคนท่านไหนนะคะ ว่างก็มา เขียนเขียนเขียนลงมาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ นี่ท่านมีท่านไหนเคยเคยกินเม็ดเม็ดมะขามคั่วไหมคะ น้องเขาคั่วไว้ค่ะ นี่เม็ดมะขามคั่ว โอ้ยบริหารฟันแบบ แบบนั่นเลยค่ะเอามาเอามามากระเทาะกระเทาะเปลือกออกเนาะ นี่กระเทาะเปลือกดำๆออกนะคะเพื่อนๆเนาะเขาจะเป็นเปลือกดำๆอยู่ค่ะนะ เปลือกเขาจะดำๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใช้ฟันกัดอ่ะ อืมเขาก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้ค่ะ เห็นเห็นไหมคะ เมล็ดเขาจะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนึง นี่แหละบริหารฟันดีมากๆเลยค่ะ ยังเคี้ยวถ้าถามว่าเคี้ยวได้ไหมก็ก็ไม่ค่อยได้หรอกค่ะบางบางเม็ดมันก็มันก็จะ กรอบๆหน่อยนึงเนาะ ต้องใช้วิธีแบบว่าอมอมเอาค่ะอมอม มันเปื่อยมันก็ค่อยๆดูดกิน อืมนี่แหละบริหารฟันดี <laughs> ถ้าถ้าถ้าท่านไหนฟันไม่ดีนะคะอย่ารีบกินนะคะ เดี๋ยวฟันหลุดนะคะเพื่อนๆมันแข็ง แข็งค่ะเม็ดเมล็ดมะขามคั่วนี่จะแข็งมากๆเลย สวัสดีทั้งสิบท่านนะคะมาสะดวกก็เขียนเขียนลงมาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เจ้าบ้านอยู่คนเดียวเหงาเนอะค่ะนี่ ท่านไหนสะดวกก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ <chuckles> อืม มาท่านไหนยังยังไม่นอนก็เขียนลงมานะคะเขียนมาพูดคุยทักทายกันนะคะ อืมกินอะไรมันจะอยู่ท้องล่ะคะเนี่ย ไม่อยากจะเบิ้ลรอบดึกนะมันสี่ทุ่มกว่าเลยเนาะ เดี๋ยวก็นอนแล้วค่ะโอ้ยเนาะ แต่ทำไมมันโหยก็ไม่รู้นะคะโหยมากๆเลยสวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ จะบ้านจะหาอะไรรองท้องสักนิดหนึ่งค่ะ โอ้ยจะได้เบิ้ลมื้อดึกนะนี่ มามามากินข้าวกับเจ้าบ้านค่ะ สงสัยจะได้ไข่ดาวแน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้นี่กินไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งค่ะ สวัสดีทั้งแปดท่านนะคะ โอ้ยเจ้าบ้าน เจ้าบ้านไม่มีใครลงมาคุยด้วยเลยนะคะเนี่ย <laughs> อ่าไม่เป็นไรเราก็กินรอค่ะ กินรอ กินข้าวรอเนาะ กินข้าว กินไปแล้วสักสองชั่วโมงกว่าๆนี่ค่ะ แต่แต่ว่ามันโหยค่ะ โหยมากๆเลย อ้าวง่วงแล้ว ตายแล้ว มาเบิ้ลข้าวมื้อดึก มาเพื่อนๆท่านไหนจะมากินข้าวด้วยกันค่ะ จริงๆแล้วมื้อดึกไม่อยากจะกินหรอกค่ะแต่ทีนี้ บอกไม่ถูกเพราะว่าเรา บอกไม่ถูกมันโหยอะเนาะมันโหยโหยยังไงบอกไม่ถูก จะบ้านทอดไข่ดาวค่ะเพื่อนๆค่ะ ทอดไข่ดาว เพราะว่ามันโหยอะเนาะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ นี่เอาถ้วยเล็กๆถ้วยเล็กๆ เพื่อนๆท่านไหนยังยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ เจ้าบ้านไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ต้องขออภัยนะคะถ้าถ้าเพื่อนคอมเมนต์เข้ามานะเนื่องจากเจ้าบ้านไม่เห็นจริงๆ ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆจริงๆค่ะหรือว่าไม่มีใครคอมเมนต์ลงมาก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ขอบคุณมากมากมากๆนะคะท่านที่แวะเข้ามานะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ นี่แหละวันนี้เจ้าบ้านก็ขึ้นดึกดึกนิดหนึ่งนะคะ สี่ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่ที่มาจอดไว้ให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุนิสุนิสาทาเทพ ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามาค่ะคุณสุนิสา ขอบคุณนะคะ เขียนมาพูดคุยกันได้นะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสุนิสาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ จริงๆไม่อยากจะเบิ้ลข้าวรอบดึกหรอกค่ะ เพราะว่าเบิ้ลไปแล้ว แต่รู้สึกว่ามันโหยโหยยังไงบอกไม่ถูก สงสัย สงสัยห่วงยางจะได้เพิ่มอีกได้สัก สักนิ้วหนึ่ง <laughs> เพราะว่าหลังจากลงไลฟ์ก็จะนอนแล้วค่ะ <laughs> อืม มามามาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ไข่ดาว ก็จริงๆก็อยู่กับคนน้องๆนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาหลับหมดแล้ว เหลือ เหลือเราเราคนเดียว แต่จริงๆปกติแล้วก็ตัวคนเดียวแล้วเราไม่มีครอบครัวค่ะ ตัวคนเดียว ขอบคุณนะคะ สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ นี่แหละกลางเว้นกลางเว้นกลางเว้นปันพูดภาษาอีสานก็กลางเว้น กลางหรือกลางวัน <laughs> กลางวัน กลางเว้น <laughs> ก็จะทำนู่นทำนี่เตลิดเตลิดเพลินทำเรื่อยๆตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตื่นเช้า เช้ายันยันเย็น ก็จะอยู่คนเดียวทำนู่นทำนี่มันมีให้ทำตลอดนะคะ น้องๆเขาก็ไปทำงานกันหมด เราจะมีอะไรทำทำตลอดเนาะ ชื่อตามช่องนี้เลยค่ะ ตามช่องนี้เลย มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันมา ขอบคุณนะคะค่ะ อืม ยายคะหนูจะไปนอนก่อน <laughs> ออกออกเม้นคอมเมนต์แบบ ก็นอนนะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็วันทำงานนะคะ ก็มากนะคะ อืม น้องพิมพ์ผิดนะคะ พิมพ์ผิดจะเด้งขึ้นมานะคะ ก็ ขอให้มีความสุขนะคะ วันนี้วันพระด้วยเนาะก็ขอให้มีความสุขนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่แวะเข้ามานะคะสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่ที่มาจอดให้ค่ะ น้องคงจะบอกแล้วว่าหนูไปนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะบอกว่ายาย ยายคะหนูไปนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ย บางทีแป้นพิมพ์เรานะคะแป้นพิมพ์เรา เหมือนเหมือนเขาจับคำพูดเราเนาะ จับคำพูดเรามันมันก็อาจจะเพี้ยนเพี้ยนไป สวัสดีทั้งสิบสามท่านนะคะ ง่ายๆค่ะกินง่ายๆ น้ำพริกกุ้งเสียบ น่าจะใช่เนาะ สวัสดีทั้งยี่สิบสี่ท่านค่ะในนั้นตัวตัวกุ้งมันเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะเนาะ พอพอไม่โหยค่ะ กินพอไม่โหย สวัสดีทั้งสิบสองท่านค่ะ แม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนสะดวกนะคอมเมนต์ลงมาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวนั้นได้สิบเจ็ดนาทีนะไวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละก็บางทีเนี่ย บางทีว่าทำไมที่จมๆเนี่ยเนี่ยมันก็เรื่องเรื่องทั่วๆไปเนาะเนาะเพื่อนๆเนาะ เรื่องทั่วๆไปเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ แต่ละวัน สวัสดีค่ะชื่ออะไรนะคะปอนเองครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะ ตอนนี้เห็นมีหน้าจออยู่สี่ท่านเนาะ กลางวันเนาะ กลางวันน่ะนะ ที่เราว่าเรา เราจ่มไปเรื่อย มัน มันก็หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอะเนาะ มันอยู่รอบตัวเราเนาะ บางทีอะไร <chuckles> อะไรที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ อืม มันคือไม่ค่อยได้เหมือนที่เราคิด แต่ว่าเราตั้งใจไว้ บางทีมันก็ทำให้เราจ่มได้นะคะเพื่อน ๆ เนาะ มันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เรื่องรอบตัวนี่แหละค่ะ เรื่อง เรื่อง เรื่องคนรอบ เรื่องคน ข้างบ้านนี่น่ะป่วน ๆ นะคะ มันก็เลยกลายเป็นจ่ม ๆ ไปเรื่อย ๆ อืม ขอบคุณมาก ๆ นะคะ อืม บ้าน อะไรนะ ปอนเองครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ อืม ๆ เกือบ ๆ ๆ อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ นะคะ เอาล่ะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ เจ้าบ้านขออนุญาตลงก่อนเนาะ แล้วจะขอ ขอทำธุระอีกสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทานข้าวด้วยเนาะ เอาแค่ ยี่สิบ นาทีก็พอนะคะเพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ เนาะ ก็ขอขอบคุณมาก ๆ นะคะ คือบางทีขึ้นมาก็ไม่มีอะไรมากอะเนาะ บางทีเราก็คุย ๆ ทำโน่นทำนี่ไปด้วย พูดคุยไปด้วย ก็ขอบคุณท่านที่มาจอดไว้ให้นะคะ เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ นะคะ แต่เจ้าบ้านขออนุญาตลงเลยนะคะ เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ค่ะ เจ้าบ้านขออนุญาตลงเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ